ส็ว่าท้างในทอมก็ทอมเอาลี่ลียะยีนาก็ย,ยีนาเอาลอยลอยเขาเป็่นวันนาบวยกบผัวก็มีมังกลาสู่สาวเขาข้าสองเลยโด่าสู่มาอยู่ดังนาสิไบปเป็นเทียงแห่งกัน ในนอนน้องใส่ขาเหาลุกเอาทุ่งหญาแผวหัดดามาเมือตามาคำย้อนข้างเสียงเสาเฮาเสร้าเย่พอเล่นสะเทรทุ่งเมืองเอือโหวมังคำในหัวมังส่งหาด้วยวันคาลูเมือนนั้น เลยว่าเป็นสีป่อยแขกอากินยายาป่อยหม่ย้อนยิงน้องสายฮักกัน,นให้ดอเท้าเสียงปอวกวนน้าเ่าน้องไม่กวัน้าเท้าดำเสียงหวานนอส่องไหลเฮ็ดหน้าไว้ปันปุ่นพวานน้าตาวนยางปนลุกทีสายเฮา อัคนาไหนเป็นปีเส้นน้องเส้นนาเส้นป่าเส้นเซอลุงากะตั้งเส้นคือพ่ออาตวกาพ่อสงสารเตรียมติเพียงสาอันใดเซาติในเวียววิ่งทางยานก็มาช่วยช่วยเฮามาช่วยฮักช่วยแปงหน่วยปาน้องหญิงน้องชายที่ซ่อมกองซึ่งให้พ่อฮั่นโตสู่ตอตาสมัยมายาอันมายาเฮ็ดแทงปอใหญ่ใหญ่ สิ่งให้ปอมนุดหน้าปาันสิ่งให้ปอมนุดหน้าปานนาันสัสาด้วยกวนนาคาลูเหมือนในเไลไว่ามีสิสมาขามาอว่างเขาเขาคณะเศร้าเสียไพหวางตายันกวัวนาคืนนา เป็นเสือคนหนมีเงินนามีพื้นไน้เวสมือวกว่ากว่านายาเม,มื่อพวงหตาวตแล้วนี่จัวกอาปุนานา่นพองนลูกุยิงหักทำเส้าเฮาติใหม่ๆเปลี่ยนทงเนาะตั้งไซายเปินเมื่อกว่าเฮาพวกใหม่เก่าเห็ีงน,นั้นใด เมื่อนดุกาย้นาตึกอาแรงแตงเสียนายาวาคืนนามาเมื่อพองน้อสาวว่าผาตาเสียงน้อสิบันลุดก้าโกโปเซวกุลลยะผาตาแผวเมื่อบันในน้อลูกสายเปื่นมายืนยอนุูนวาหน้ดงโพลังเมงแม่วันจงพัดถึงมาอันุูนผาหน้าดองโพฮักเม่วันจงพัดถึงนามา มาด้วยกว่อนคาลุสะมาคำอ่างคาเซ้าเหมือนเล็กเล็กอปยยยาเหมือนลูกไายสมาเข้าไปยายไปหู้ทุกเขาว่าโคไม่ตด้อาเสพนาเสเนอเผื่อาลุกในก้านนันมาแดเอาความในวันะถึงตีจวกอาปุ่นควานหักโผหักในเอากำในนอเพิ่นมายินยวนกวากอเติดสงเหตุเส้นหนึ่งติดไรควางแยงปันแปกนาลุม,ลม ก้าพง่าเมื่ออันติกาหิตดนาหยุดยาวขึ้นมาเต้นอปุดหน้าทรปอปตังเมฆว่าพาสันไว้นอนอีกลายากกูไปสปอว่างาในทางยานาตอนภายหวันส้นดิบมาดิบทย,ย,ยาดิกนาใจดิบโยนากูาลกูไลยะูุยิงูุสายปัสมาเขาก็บวันสุดสั้นตั้งสูงา

็นมีเปนหาโพถึงตัวถึงชิงาเมื่อในลูกยิงาปิสมาวาคาในตัวเป็นทุนีนำตัวนาเมื่อกินเมื่อนอนก็ตินาวามและมีรองต่างไม่ต่างยับทำหักกันหน้าในม้งสายหังเศร้าสางในมีเวียงเขาแล้วนอ พี่สุมาน้องภวาาอันลกเสือที่ไกลไลไปหัดมาสานไลสักจิตกาหอยาแยาแผวหัดอามาที่ยาไปแงไมาเขาไว้หักโทหักมีคัขึ้นใหเออนอย้นให้สองปีจางน้องเปนงผู้ักมีหักนอต่อสุดสู่สีกันย้นไว้ปันน้องน้องสายให้เปลนแทงผู้ักมีหักนอต่อสุดสู่สีกัน ก่อนงานาลูเสือนี่ก็เป็นเสาเหมาก็หังนี้เข็คาแนนนาเมื่อนั้นเสือนี่ก็เป็นเสาโพวก็หังนี้เข็ดชาแนนนาถึงได้ว่าเสาเสพักาใหม่ก็เล่นัยนน่านาวาโนายามาทามาขึ้นในเขาวาเปี่อานองมาเลายหันเลยตัวยผู้กวย่าว่าลูกยิ้มโซเขาก็ขในในเอเป็นผู้มีกรรมสุงขึ้นนาไว้ไว ตลางยานาในเออนสิบพวกเหยก็ว่าซื้อพี่ซื้อน้องฮาวาคาันม่านตานานสิไปปนเทียมยานาบนสิมือยำโซนอ้ข้าก็ส่วนแล้วพอซุปขอปลามาตอนพาข้า,าสวสวงาปนปีปนน้องฮาวาคาในเนียดินรับเมืองตลางยานดมในเนีนดินรับเมืองตลางยาน,นดนง ก่านหคาคัลคำไในพ่น้โงมังเอาเขาคำาอำว่าเฮือนเดเพื่อนหน้าหลวงในกงเมืองใาไให้เป็นสตีลหลวงมาไว้ไวพันอข้าวก็มีข้อสมข้อความมาตกหาตะตวงสังหาพ่ายามเลยมาอุบหันนานเสื้อปีเสื้อหนอเขาคาตังเสียงกลางหมูมังก็เศร้าอยู่ในเมียวเมียนในก็มาถึงนอ สกาตาดาวาวนิวันสัมพวกจากาตามาสียงเฮตาดังพวยาดังลามาในมื่อห้องเอามุกซุมาผูมิห้องฟ้ามาตีพอดตอนเมืองอาเปื่นนามาหัดแผวเยาวโพสี่ลายปวงกุ้ยกันน้องชายข้าเลยมาหัดแผวคำขึ้นในจังติ๊บเดินไหว้องเอพองมาหนึ่งย้อนน้ำพึ่งเอาพัวผ้ามีเมืองกาตั้งเสียงเสือผู้นี้ปุ่นพวานกาตั้งเสียงสังเสือปองนา แทงในก็นอดตกปสาเสกันขานาเสก,สกันสง่าด้วยก่อนทั้งพิโนโหมันตายันกระดังเสีนอขมันยีคาเตจักกาเ,กกเสาียนหัวเศร้าหัวมาเป่าซอเสื้อหน้ามาเปียวเลี้ยม้าบุญมาห้องฟ้ามาตอนปันเมย้ามันไกนะ่หวานอ เสีย,นยงน้อยยิ่งเราใชยกระตังเสียงเบาเสื้อสามาหนังตังนาเอาลูกพวงอาถามอาปางตัวยวนาลาดาเกว่าทำให้เอโนอสั่งเสื้อมีดพิณดาเบิองอาเกืองา ย้อนความเสียนสมันเสมองทุ่งพอาาสีเป็งตั้งยานกูเศราเศร้าถึงหายเฮาปีเฮานองน้อเลยมาห้องควานทันขึน,นหน้าเนยนาอย้อนปึงหว่วงผึ่งพพยเศสาฐยกะตามเสียงย้อนหาเปียวย้อนหวามกามต่อถึงหน้าเมืองเฮวยนใส่ยาย้อนหวามกามต่อถึงหน้าเมืองเฮวึืนใส่เขาเาเท่าน,น,น้าาอ เสียมันได้ผู้นี้ตาวนคำในทงปอดในเอ,อันะคำในก็เลยก่อมว่าคนายอนาตวกป้าสื่อเส้นกันสังเสวะอาทิตนาอทิตลาผลพลนยาปันมันอวนลาลาเสื่อนแผ่วถวางโตอามาตีปวยมันกาลาสว่างเท็นู้นเสียงอก็สังเสืส่อมือวัดเทินวัดเย่ให้มันหวาง เสียนมมืองกาต้าไทยเมียวเส้นหือก็สิ่งให้โดวงสูงกว่างถึงเตียงอาไม่โดยอา่าลนสุสวาเมืองตายานกตาฮาเซนเทียตาน้ากันเสียงฮือกสิ่งให้พวกขึ้นอาไว้ ให้พแลเป็นสัตเทศธมเมืองอาซึงอาได้ในเอนอัวเมืองวาดอาเผียวทุงอาปัดอาตวนเมืองว่าเมืองเขีไพโกส่วนย้อนยอนทรงอาตัวยากนขันยันเบือพีโน้อาตายันเขาตึ้งสําเอือมาเมืองเขีเมืองว่านานา พะนายสุมันกะลายินพนาปัญญาถ้าเฮาได้จังน้องยินนําพาให้ก่อมีไว้เสและกุยาพาบุญธนาต้อนหน้าต้อนแน่เนาะขยันจักมาซื่อซาเจนะปานายพิษัยพี่โลกะตังซื่อน้อยย่อนหน้าไม่สุนวันวอนๆ ว่านาตัวเเป็นโซหื้อนาตี้จะมาเข้าค่าเนาะเครื่องซื้อตัวนาส่วยปั่นตี้เหมือนพี่จมาเขาคาซื้อพี่นองววาถาอันไ๋มานังกะหานาสิแลจวนให้ผู้ใตู้าาคางสิงกนอยู่สาเทนองยอกะพยายามมาตือหยังดูีมาตือยังาดูคาัง มาหาเจ้านอนสมอาตัยกวนนาคะโนนามะไหนเสมะพี <t> ่น <sk> ้องเขามันคนาอํามาพอกตกพวกวรรคพวกวรรคพวกศาสนาที่ยานาที่เพงาซาเซไลมือครั้งเสติในเมียวเป็นก็สายทยอนมังกลา อาเข้ากามสักเหลี่ยงกາดปัน้องเฮาาเฮ็ดสงมายย้าไหนวมาป้าู้สันอันไปที่าที่ในวานาเสน ขางบาฮาวาปีเฮาหนอมาห้องป่ามาหวองแห้งอะไรมีตีพิดาตีเพิงนายาวานันสู่เสาในก่อย้อนขังเสียมกูโดนกูปาสาเซเรนหัวรวด,ดหัวกาหาวตามาตีป่อยทำขึ้นานะเห,หยื่อนย้อนขอ้างตัวปันกุไลพิดนะโมย้อนขอ้างตัวปันกุไลพิณโม สว,วัสดีวันขลุ่ยป่วนเมืองเลี้ยงเสียงั่างเสียงชาปว่วนายพุกมาวัดถึงมันยาตันตาน้องยิงมเสยียงอาวเราพูดอ,อาาา่านหั่งภายปวดดังมีเทวดาะน่ตีเลยาสักหนดกาหัดเแถวทุ่งนาในเนินกายานาะ ตีวนคือเสือกาปุญญาเมื่ออันพปตามามีเฮาคิดสวนไว้ปันดองตังกับหันดองหาตังในหาากุลายกุลายาไหสวนไว้ปันขึ้นเนกูปายสําปอปเเสมาิกมานิกไหอมปาดิกเาเชสียงน้องยิงหาก็ปูเสียงน้องยิงหาก็ูยย ตอนตามน,น้องซ้ายคือเลืดเลี้ยงฮักอ่อนปีนหน้าฮักกันนํานามาอย่าไปใส่ลําแฮงฮงให้พ่ดเป็นสิผู้ลีเมยเงก็นฮักกนีกนเนะคือกาแผ่น,นินจงางยันตพ่อพตายตอนน,อนอ้งนองยิน้ใส่ึงอยพี่ตางน้องพอตอพอหถึงตีเยมาย ตลนสั่งเสือฮวาเลายปวงอาหมาผพหมแม่งไมง่ก็เปิดสันกาวแถวนอกก็สองก็สามนานอกคำขึ้นให้อันพีสายก็เดชสมขอสวาขอปามาป่านาบันน้องสันย่ถวามเอาให้งล จังหาทุยกวันนุช่างลาเพยนวังก็สังสือสโูลาตก็มังก็รู้เลยหมอความมาเจ้มสวามาค่อยในกี้วักนั้นหาว่านอน้องยิงหากอันาเปียเนอโอ้สโพลัตนามาขอความเสิ้งหือก็สาวน้องยิงอย่าปียซาขึ้นก็ เปลี่ยนเส้นหนือกสังเสอมีกิสัตอดีพิตาติมาโมกอนอุวนถึงเหมือ,อนโปดั้งในฮาวาคว,วามเอาผูหมอห่างความมาสาหมอยุกหมอยองสเสลมาลาต,าตันคันก้นในนอให้พอเด้เป็ี่นทางพัวฮักเมฮักเาอยู่จอจอ สั mai, nó, ่งเสื้อขาวน้องยิงอาปีมือสาวเขาปอกไม้เก่าไหนก็นอให้พออยู่เกี่ยวเกี่ยวปีสาหังเสื้อ น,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 น้องสายพี่จงสว่างน้าหลวงมัวคงกานันเฮาน้าเย่นังหูทีมีเส้นใดอันน่พหันฟอควายเสียงร้อยเศร้าใจเสียงทายาหอมปลาสักซือเปิ้น้าจังนี้สื้อสานเิบนมือสู้อมของเขาเงินทงวงควาดาลาเมืองเค่ไปเลยหันน้องยิงงานน้องสายก็อยู่ต่างม,มาควาย วาม่ากาป่าปันเปืนอาจิปาเดียนพวงอะไรขึ้นลายลวงกับพวงเมือยามาโตเร็วในมั่งก็นอสโพก็มาพวงห้างสเมีสเมีก็ขึ้นหน้าพวงฮังโพนั่นเอานาเฮือนาหยบหยอนกาดลายลายพวอปีสลายหันเต้กู่ามังปลกด้วยทีนให้ลูกพวงหน้าเหมือนห้างตาพี่พลอไล ก่อนลูกแซงไฟเหาหักว่าอ่อนนะลูกยิงปพดังเมยนะสังเสวะกอยู่อาพ่อกาไม่ก่าปวดเสียวเมียเสียวหลัดสิคือก็หลุดทัวมาเปียวเบียวนฮือเตสังก่อลองกันนะฮือนานาเยี่เปิลพามาเสียงเสียมาเข้าอาเสียงลองหน้าลองคำมาเปิลมายิ้มจำไว้ปันเตียนพิสมาเขาํำขึ้นนอยนอบังพวกโกูลูกยิงอําเมือเสียนื้ ยาเลือพอวันนวองยิงาเละกนวองสายาปีสองก็หมกอฮักกันเตนอก็เป็นพอดงมีฮวาทุ่งพอดันั้านใ้ในก็ใส่หางพอมุนเสือกูพังเตพาย พอวางในสกาวั่นลูกขวยบึกยิงพอตํามีเฮานหมอฮักกันใจใสพอตํามีหว่าก็ตินจ้อตเสียอําให้กะเลในก็พว่ามาฮักแนเตนาลูกกให้ยิงลูกขยเนมีอธามเมื่อหันถึงติเงินอ๋อเนาะฮอดิอยอยู่น่ว่า จงมาด้วยก่อนหน้าดูหน้าตอนแต่น้องสายเพืองเลื่อนเนียนอ่นเปียวเขาดังสว่างเจ้หน้าพี่ก็เตรียมลาดกานำนำน้องหญน้องสายปียเป็นใส่ลำแฮงาเฮงาลองหักตางเพียงเตสุดาตีพอมันกันเยาะสิครึ่งสิขายามาคันขึ้นในน้องพี่สายล่าสวยก็มีพอความมังกรา ยานาจัะสู่กาปีให้มันชนศีนอาสารอันทำขึ้นในน้อปีฮะมังกาลาปีสัมปะรองตายาการ แช่หมี่ยวไงในก้อน้อซอยกันยุกกันยวงกันนาเฮ้นนานาเยนั่นสังเสมันาเป็นล้อมมี่ยวไงในก้อน้อซอยกันยุกกันยองซึงให้พ่อวาดถึงที่ยนาตีอานาให้พ่อวาดถึงบุคานาบุคคันอ่อนโผงจำมีซึงให้พ่อห่มกันกุ้คันกุ้คันอ่อนโมกันมี งามาด้วยก่อนขารุ่นภูณีย์ข้าพนักต่ากาณนมากอนกาวสักม่นนาขากุลยลมือจุ่มเมื่อเตือน่าผู้ใหญ่ที่หนวันวานอย้อนควังเสียงซ่านในนี้ปุนณ์ผ่านวันมานันปานายาม พาดนูนอยามาเมื่อพังอะไรมาฮบมาหันยันกันคำขึ้นในนอจีไพื่อเลี้ยงขาขาก็ส่วนหักแปีงซาสูปิสูน,น้องในวันตลางาาาาเสียงเสือสาอันไลมายุมาหยันเสลมาอาบมามือเท้าผ้าเสือซาเปลี่ยนแทงกุนอาแขกแถวพัดมาตีเหินเสาเท้าผ้าหยนมาไม่ อันน้าปุดด้วยแน่นอนข้าน้องใส่ไปเอาให้มันไก่ใครเอ๋อใครเอ๋อเอาฮัลโหลจันกรรมแข็ยามให้ปอดดัน ตัวยาก่อนนะคะลูห่งาาองปาหนาเสียงอ่อนใส่ขาเขาขาันลอยๆใกล้ในใส่ขาปอดอันนี้เย็นวางเสืนพนเขาาไปปนัยนยัาก็ถึงน้เมื่อเลก็เาพสุมสักเสงก เียว้องป้นาันปันให้สุดกเมื่อเร็วนั้นซื้ออยู่ปตานาเ้าปีน้องอยาไปผาตึนเปิดผเจ็ดผาป้อนอนาคตการจอยในสายพาว่งนำป้นจอยนาคดีสั่งขาหย่อนป้าี่น้องขอแล้วาป้านอ๋ออยาสิน